สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ค่ะ วันนี้นะคะน้องควานก็ได้มีโอกาสนะคะ มาถ่ายคลิปวิดีโอน้องใหม่นะคะ หลังจากที่ก็ห่างหายไปนานเลยนะคะ2 สัปดาห์นะคะ ช่วงนี้นะคะน้องใหม่ก็ไม่ได้เดินทางไปหน้าร้านนะคะ เพราะว่ามีอาการขาบวมอยู่ด้านหลัง ก็เลยไม่ค่อยอยากให้เดินไกลนะคะ วันนี้ก็เมื่อวานก็อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้ไม่มีหญ้าก็เลยต้องออกมาพักข้างนอกนะคะ วันนี้อยู่ที่เหวนะคะ ที่เดิม เดี๋ยวเราไปดูน้องกันนะคะ ตอนนี้กินน้ำอยู่ ลงนะ ระวังตก ระวังรถล้ม จับรถไว้ด้วยเขต ตอนนี้น้องใหม่เดินทางมาถึงเหวแล้วนะคะ ก็จะลงไปข้างล่าง แต่ว่าวันนี้น้องควานไม่ได้ตามลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะไปทำความสะอาดที่อยู่ให้น้องใหม่นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ